ตูนบอดี้สแลมโพสต์ขอโทษก้อยรัชวิน เคียงคู่กันทุกช่วงเวลาเลยก็ว่าได้สำหรับคู่สามีภรรยาป้ายแดงอย่างตูนอธิวราหรือตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวินที่ก่อนหน้านี้หนุ่มตูนต้องเข้าพักที่โรงพยาบาลนานครึ่งเดือน ก่อนที่ล่าสุดสาวก้อยจะอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบว่าหนุ่มตูนอาการดีขึ้นมากและเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลได้แล้วเมื่อวานนี้ โดยล่าสุดหลังจากออกจากโรงพยาบาลหนุ่มตูนก็ได้ลงภาพคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัว ขอโทษคุณศรีภรรยาที่ทำให้ลำบากตลอดเวลาที่ตนต้องนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีแคปชั่นระบุไว้ว่า ยี่สิบแปดทับสิบสองทับสองพันยี่สิบ แต่งงานกันมาครบหนึ่งเดือนพอดีวันนี้ ขอโทษที่พี่มีแต่เรื่องให้หนูต้องปวดหัวและคอยให้เป็นภาระ สัญญาว่าจะรีบกลับไปแข็งแรงไวๆ ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างกันตลอดมานะ งานนี้สาวก้อยก็ได้แสดงความคิดเห็นตอบกลับหนุ่มตูนไปซึ้งๆ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความไว้ว่า ไม่เป็นภาระเลยเขาอยากดูแลตัวเองตลอดชีวิตเลย แต่ข้างหน้าขอไม่เป็นที่โรงพยาบาลนะ ต่อไปห้ามดื้อแล้วนะ ทำเอาแฟนๆที่เข้ามาอ่านทั้งอมยิ้มและเขินไปตามๆกันเลยทีเดียว แต่ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามอาการของหนุ่มตูนและขอให้เจ้าตัวหายดี พร้อมกลับมาร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังเร็วๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ